คุณแพรี่อกหักแล้วจางอกหักแล้วคืออะไรเลิกกาแฟเหรอคุณแพรรี่อะนะกลัวชื่นชมนะคุณแพรี่เนี่ยกูชื่นชมยกูไม่รู้เรื่องอะไรเขาอะนะอกหักจากใครกะแต่กลัวชื่นชมเขาอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างมีสติเขาไม่ปล่อยตัวเองไหลไปตามอารมณ์มากเกินไปกลัวชอบเขาอย่างนี้กูเห็นจากคนที่เขาเลิกครั้งแรกอะนะแล้วกูเห็นการจะคบอะไรกับใครอะกูเห็นเขาค่อนข้างพินิจพิจารณาแล้วก็มีสติ ไม่ฟูมไฟไม่แบบววยวายไม่เพอเจอรอแบบอีบางคนอย่างเงี้ยผัวหนูไม่รักหนูแล้วจะไปยังไงดีจะทํายังไงต่อไปดีเขาทิ้งหนูไปแล้วหนูต้องทายังไงดีเขาเป็นคนมีสติมึงไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกกูว่ามึงห่วงมึงเหอะเป็นห่วงตัวเองเหอะคนเราอะ่ะมันมันต้องมีเสียใจบ้างตามปกติตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่างน้อยอะ่ะเขาไม่ได้ขาดสติ ร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังไม่ทํามาหาแดกอะไรกูก็เห็นก็ยังทํามาหากินไม่ใช่เหรอกูก็ไม่รู้นะแต่กูรู้สึกว่าเขาค่อนข้างครองสติในฐานะคารวาสได้ดีคุณแพรลี่สามารถเป็นคารวาสที่รักษาสีหห้าได้ดีตั้งมั่นคงดูในหลักสัจจะความจริงได้ดีอะไรที่ว่าถูกว่าถูกอะไรที่ว่าผิดว่าผิด กูชอบกูสังเกตหลายครั้งเวลาเขาอยู่กับกูนะเวลาออกรายการด้วยกันน่ะกูสังเกตหลายครั้งอะไรที่กูพูดไม่ครบเขาจะพูดเสริมอะไรที่กูพูดไม่ถอกเขาจะบอกเขาจะผูกเขาจะพูดเพิ่มเติมให้ไม่เข้าข้างใครข้าไม่เข้าข้างกูไม่เข้าข้างใครแม้จะเป็นกัลยานมิต่อการต้องพูดกันในทางที่ถูกต้องผิดว่าผิดถูกว่าถูกนี่กูเห็นมาหลายทีแล้วกูสังเกตมาเนี่ยว่าเขาเป็นคนที่ใช้ได้ ขนาดเขาบวชมาแล้วบางคนบวชนี่เพอร์เจอร์ไรส์สาระนะศึกออกมาแล้วก็ปัญญาอ่อนเพอร์เจอร์หลายคนกูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่กูเคยบวชกูสึกออกมาวกูก็ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ไม่ได้นะแต่คุณแพรลี่เนี่ยเก่งกูจะบอกให้สึกออกมาแล้วตั้งหลักตั้งเกณฑ์ใช้ทร,รมัพระเจ้าที่เขาศึกษาเล่าเรียนมามาใช้ในฐานะคา,ารวาได้อย่างดีเลิศผมถามพี่ชัยว่าทําไมไม่กินจุแล้วมาสอนทมเขาบอกอย่ารู้เลยมันจะทุกข์ จริงไหมครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันก็ถามเขาสิเขาเลยไม่ใช่กูนี่ปอทก้าครับอาจารย์กูเห็นปอทก้าหลายคนออกมาก็เลอะเทอะเดี๋วว่าแต่ปท9ก้าเลยหลายปทกูออกมาเห็นด่ากูฉ่ำทุกวันเนี้ยเยอะแยะไปหมดที่เป็นคารวะากันน่ะมึงอย่ามาอ้างว่าปทกงปทเก้าเลยปทไหนอ่ะ ถ้าไม่มีปฏิบตัติไม่มีสติไม่สามารถนําหลักคำสอน้ดยเจ้ามาใช้ได้กะเละเทกันทั้งนั้นอ่ะ จะได้ซักเหรียญบ่อน,น่อเน็ตช้าอะไรวะเขาบอกว่าคนเกิดวันจันเป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆมันนิสยัยใช่ไหมครับใช่จ้าแนะนำการทำบุญให้แม่ที่เสียไปหลายปีหน่อยครับ <c oughs> ทำบุญตามปกติได้เลยจ้า ผมได้กับเมียจะเลิกไม่ได้ขอเป็นลูกขอเป็นห่วงลูกครับจะทํำยังไงครับอาจารย์อาจารย์ครับผมจะได้กับเมียผมจะได้กับเมียจะเลิกไม่ได้ขอเป็นห่วงลูกก่อนมึงจะได้กับเมียนะ มึงได้กับพยชนะไทยก่อนจะได้พิมพ์ถูกพิมพ์ให้มันรู้เรื่องก่อนอันดับแรกนะได้กับพยชนะไทยก่อนก่อนได้กับเมียเนี่ยมึงจะได้ไปอันหนึ่งอันเดียวกันนอนผ่านหัวไปทางทิศตะวันตกจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องมึงจะนอนทิศไหนก็นอนไปเถอะไม่ต้องไปปรับทิศ โเมื่อวานก็ทีหนึ่งผู้บริหารเดมอพาลูกสาวให้กูด่ากังวลเรื่องทิศทางไม่กล้าหันตีนออกหน้าบ้านกูก็ด่าให้เมื่อวานนี้เพอเจอปัญญาอ่อนอยาจะนอนทนายก็นอนไปเถอะกูเลยบอกเวลาเอากาันไม่เห็นเลือกทิศเลือกทางเวลานอนเนี่ยจะเลือกทิศ เมื่อลันคริสต์มาสอ๋อวันนี้วันคริสต์มาสเออกูก็ลืมไปแล้วเนี่ยว่าวันนี้วันคริสต์มาสกูก็ลืมวันลืมปีลืมคืนไปหมดแล้ววันนี้วันคริสต์มาสนะขอถามบ่อยๆรถเสียบ,ยบ่อยๆเกี่ยวกับแม่ย่านางไหมครับทำไมอะ่ะถ้าแม่ย่านางทำให้รถมึงพังได้เนี่ยกูว่าไล่แม่ย่านางออกจากรถมึงดีกว่ามาั้ง รถมึงพังก็เพราะมันเก่าก็เพราะว่าอุปกรณ์อะไรมันไม่ดีมาไปเกี่ยวอะไรกับไม่ยานางไม่ยานางมันมีที่ไหนมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าอุ้รถพังมันไม่ใช่เพราะม่ยานางอะรถพังเพราะสมองมึงนั่แหละขาดปัญญารถพังเพราะไม่ยานางโอ้โหอุลยเชื่อเลยมึงก็ให้ไม่ยานางซ่อมให้สิ ดูลมหายใจตอนนอนทุกวันเวลาจะตายใช้วิธีนี้ถูกไหมคะได้คนที่ทำงานเอาแมวมาเลี้ยงในที่ทำงานเสียงแมวร้องดังมากรบกวนมากรบกวนการทำงานค่ะจะบอกคนที่ทำงานยังไง บอกยังไงไหมายความว่าอ,อ,อะไรวะ วันคริสรต์มาสตามความเชื่อมีเรื่องราวเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าได้ตัดกล่าวถึงไหมครับไม่มีชาโอ้โหวันคริสรต์มาสมันเป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์เขาศาส,สนาคริสต์เนี่ยเกิดหลังพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะพูดถึงศาสนาคิ์ทำไมล่ะวันคริสรต์มาสคือวันประสูติของพระเยซูคริสต ืมอืม,อมแม่สามีชวนไปแก้ปีชงไม่ล้วปีชงเราไม่อยากไปจะปฏิเสธยังไงดีคะก็ไม่ไปเ็แค่นั้นเองก็บอกเขามาด้ชงโอเคเนะี่ย หนูไม่ได้ชงจ้าแล้วหนูก็ไม่เชื่อเรื่องปีชงด้วยจ้ากับ,บอกเข้าไปเลยแค่นั้นเองโทรศัพท์พังใช้ยี่ห้ออะไรดีครับแบบทนทนโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์จ้า ยังมีขายแล้วครับอะกูไม่รู้ก็มาถามกูกูไม่รู้ว่ามันไม่ได้ถามกูว่ามีขายหรือเปล่ามันถามกูว่าโทรศัพท์อะไรทนกูบอกสามสามหนึ่งศูนย์ร่วงกระเด็นเคสหลุดแบตกระเด็นออกมาซิมกระแทกออกมากูยังไม่เห็นมันพังเลยสามสามศูนย์เนี่ยทนมากก็มันอยากได้ทนทนนะกูก็บอกว่าโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์แค่นั้นแหละตีเลขแล้วกูตีปากให้ ช่วงนี้เหมือนกำลังถอยกำลังร่างกายเนี่ยเหมือนถอย <c oughs> ด่าไม่ค่อยออกหมายถึงว่ามันเงียบนานเหนื่อยเด <c oughs> ี๋ยวนี้แป๊บๆเหนื่อยแป๊บๆเหนื่อย พยายามบอกสอนธรรมะให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่ฟังไม่สนใจควรหยุดหรือบอกสอนต่อดีคะแล้วแต่เราเลยจ้าเฮ้ยเหนื่อย เดาแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วสามีทะเลาะไปเขาไม่กลับมาหาเขาตัดเราแล้วหรือคะใช่จ้าเขาทิ้งมึงแล้วเขาเลิกกับมึงแล้วเขาไม่รับมึงแล้วเขาไม่เอามึงแล้วเขาเกลียดมึงแล้วเขามีเมียใหม่แล้วเขาไม่ต้องการอยู่กับมึงแล้ว เขาอยากจะเดินออาชีวิตมึงไปนานแล้วตามนั้นนะไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกชั่วนันตาการชั่วนิรันดรการทำใจจะทำอะไรไม่ได้ทำใจอยู่กับปัจจุบัน